สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้เป็นเดือนอริ ชาวตุลนะคะต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้พลังฟิตร่างกายให้ดีนะคะ ใครที่เกิดลัคนาราศีตุลร่วมทำงานกับคนหมู่มาก โอกาสเข้ามาแล้ว โอกาสเข้ามาเรื่อยๆ เพราะดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาผู้นะคะให้รักเมตตานะคะ ผู้ใหญ่นะคะให้ความรักความเมตตากับชาวตุลมากมาย ตุลกำลังเป็นลูกรักของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้ แต่ต้องสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดี เป็นคนพิเศษในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อมั่นในตุล เราสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะบุคลิกของตัวเราหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมก็แล้วแต่ที่จะทำนะคะ เปลี่ยนเสน่ห์ในตัวเองเพื่อความก้าวหน้าสำเร็จแน่นอนค่ะชาวตุล การงาน ชาวลัคนาราศีตุลทำอะไรเยอะมาก ตุลต้องสร้างเสน่ห์มอบความสุขให้กับคนอื่นได้ คือสิ่งที่จะต้องพัฒนาให้ได้ เพราะชาวลัคนาราศีตุลผู้ใหญ่คอยให้โอกาส มีนาเมษาพฤษภาทำคะแนนให้ดีนะคะ มีความสำเร็จรออยู่ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชค อุปสรรคไม่มีเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ตุลมีความใฝ่ฝันอยู่บนกองเงินกองทองแม่ต้องการร่ำรวยว่างั้นเถอะ ดาวการเงินขยับดีขึ้น ดาวการเงินคือดาวอังคาร เป็นมรณะยกออกจากมรณะแล้ว รายจ่ายเริ่มเบาลง วางแผนจัดการให้ดีนะคะชาวตุล2 ปีครึ่ง มีเงินจ่ายซื้อทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้โปร่งโล่งสบายเลยค่ะ2 ปีครึ่งเท่านั้นนะคะตุลจ๋า ความรัก คนโสดต้องเดินทาง ดาวมฤตยูยกออกแล้ว อยากมีการศึกษาดูใจใครเข้ามาตอนนี้ อย่าใจเร็วด่วนได้ และก็อย่าใจร้อน ตัดสินใจรีบด่วนนะคะ โอกาสที่จะพลาดซ้ำรอยเดิม มีค่ะ เวลาใครเข้ามานะคะ ใช้จิตพิจารณานิดหนึ่งนะคะ ชาวตุลสำหรับคนโสด คนมีคู่อยู่ด้วยกันมีความสุขดีมีปากเสียงให้มีรสชาติตามประสาคนคู่สรุปชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมีนาคมนี้ปังมากเลยค่ะปังปุริเย่เลยนะคะจะทำอะไรศึกษาดีๆมีในเรื่องเหตุและผลเข้ามาช่วงนี้นะคะราหูเล็งด้วยชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องหลักของชีวิตเลยนะคะเรื่องหลักๆของชีวิตเลยนะคะ12 ปีเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเรื่องบ้านเรื่องงานเรื่องคู่นะคะตุลพร้อมค่ะเพราะเกือบ4 ปีที่คุณเจ็บปวดมานักต่อนักก่อนหน้านี้ความสุขความศรัทธาเงินทองนะคะต้องสำเร็จแน่นอนตามที่ตุลปรารถนาหมออ้อยขอเอาใจช่วยนะคะให้สมหวังสมปรารถนาเลยนะคะแก้เคล็ดหน่อยนะคะชาวลัคนาราศีตุลทั้งหลาย ให้ไปร่วมบุญถวายเครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงอะค่ะต้องการมีชื่อเสียงโด่งดังทำงานกิจการอันใดก็แล้วแต่นะคะไม่เคยถวายเครื่องเสียงลำโพงวัดหรือว่าอะไรเลยเกี่ยวกับเครื่องเสียง ต่างๆนะคะ จะไปที่วัดที่ไหนก็แล้วแต่นะคะไม่เคยทำเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองทำดูนะคะงานกิจการที่คุณทำจะทะลุปรุโปร่งสมหวังสำเร็จเลยนะคะโอ้ชื่อเสียงโด่งดังครับคุณภาพคับแก้วเลยนะคะหมอขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะติดตามชมได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาฟรีได้ที่ ID punyawat.oil โทร 098-855-6364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านพบกับความมั่งคั่งมั่นคงมีโภคทรัพย์เข้ามาจนประมาณไม่ได้ด้วยบุญกุศลที่สร้างสวัสดีค่ะ